ยามที่คนเราต้องการชีวิตที่สงบนั้น ก็คือช่วงที่เราตื่น ตื่นอยากพบเจอแต่ความสงบ ยามหลับก็ต้องการความเงียบสงบ แต่ทำไมคนเราจึงเรียกร้องสิ่งที่เป็นพื้นฐานแห่งชีวิตไม่ได้ เพราะว่าคนเรานั้นเลือกที่จะอยู่อย่างสงบกันทุกคน ไม่อยากสร้างศัตรู อยากมีมิตรคอยปลอบประโลมคอยเป็นที่พึ่งคอยเป็นกำลังใจ แต่คนเราไม่รู้ว่า คือไม่รู้จักว่าอะไรคือมิตรอะไรคือศัตรู จริงๆแล้ว มิตรของคนเราก็คืออารมณ์ที่ดี ความรู้สึกที่ดี จิตใจที่ดี ความคิดสติปัญญาที่ดีนั่นเอง ศัตรูก็คือการหมดปัญญา เสียสมาธิ หรือว่าขาดสติ หรือว่าขาดศีล หรือว่าขาดทาน ก่อนเรามีศัตรูมากเกินไป คือมีความตระหนี่ มีความขาดศีล ขาดสมาธิ ขาดปัญญา ขาดสติ ขาดความเพียร ขาดศรัทธามากเกินไป เป็นเหตุให้มีศัตรูมาก ถ้าเรามีมิตรน้อย ศัตรูก็จะมาก แต่ถ้ามีมิตรทั้งหมด มีมิตรทั้งหมด มีมิตรเยอะ ศัตรูก็ไม่มี ฉะนั้นวันๆเรา เราเป็นมิตรกับตัวเราเอง หรือว่าสภาพแวดล้อม หรือว่าเราเป็นมิตรกับตัวเราเอง หรือว่าสภาพแวดล้อมก็พิจารณาดู ถ้าหากเราเป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมแล้ว มันก็เป็นสิ่งดีกับตัวเราเองและผู้อื่น หมายความว่าจะเอื้อประโยชน์ ความสุข ทรัพย์ และก็นิพพานให้กับทุกคน ไม่มีใครเลยที่ต้องการที่จะเป็นศัตรูของใคร และต้องการที่จะเจอแต่ศัตรู เพราะว่าการล้างผลาญ การทำร้าย การกีดกัน การขัดแย้งนะ ไม่เกิดประโยชน์ที่ดีในความเป็นอยู่และสังคม ฉะนั้นเราควรเป็นมิตรกับทุกๆคน เอื้อประโยชน์ เอื้อความสุข เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งพื้นที่นะให้ทุกคนได้มีโอกาสทำความดี เสียสละช่วยเหลือ ซึ่งทุกคนทุกแห่งเนี่ยเราสามารถจะทำความดี เพราะทุกคนต้องการเป็นคนดีอยู่แล้ว แต่ว่าการที่จะเป็นคนดีนั้น หนึ่งเราต้องไม่เป็นศัตรูกับตัวเราเองและผู้อื่น และผู้อื่นก็ไม่ควรทำตัวเองให้เป็นศัตรูกับใครๆ เพราะการเป็นศัตรูนั้นมันหมายถึงการไม่มีปัญญา ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ มีแต่ความมืดและความหวั่นไหวและความกลัว นะกลัวคนอื่นจะได้ดีกว่า หรือว่าหวั่นไหว อิจฉาริษยา หรือว่าขาดสมาธิโกรธเกลียดไม่ชอบ อันนี้ก็เกิดจากการขาดสติสมาธิและปัญญา ก็เกิดความมีศัตรูในตัวเองแล้วก็เราเหมือนมีโรคนะโรคในกาย เมื่อคนเรามีโรคในกายแล้วการจะทำงานออกแรงก็ทำไม่ได้ ก็เหมือนกัน คนมีโรคในใจ คือขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาเนี่ย คนเราก็จะเป็นคนที่อ่อนแอ ถูกฝนถูกแดดถูกลมนิดหน่อยก็จะไม่สบายใจ หมายความว่าถูกโลกธรรม คือความไม่มีลาภความเสื่อมลาภความไม่มียศความเสื่อมยศสรรเสริญหรือนินทาความสุขหรือความทุกข์เนี่ยนิดหน่อยก็หวั่นไหวเขวนะวกวนวุ่นวายสับสนละพูดง่ายๆว่าอยู่ไม่ติดละ อันนี้ก็เกิดจากความกลัวนะกลัวกังวลวิตก ความยึดติด ในตัวเราของเราในพื้นที่ของเราในสิ่งที่เราบริหารจัดการเขาเรียกใจไม่กว้าง ใจไม่กว้างก็คือคนที่ขาดสติสมาธิและปัญญาเป็นคนใจแคบ คนใจแคบนี่สร้างสังคมไม่ได้ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้กับ